เทวดาถัดมาเป็นมนุษย์นะ นี่มนุษย์ นะ ลงไปเป็นเปรตวิสัยเปรตนี่ต่ำกว่ามนุษย์ แต่สูงกว่าเดรัจฉานนะ เดรัจฉานนี่ต่ำกว่าเปรต เราเห็นเดรัจฉานมันอยู่ใกล้ๆกับมนุษย์นี่ไม่ใช่นะมันต่ำกว่าเปรตนะโยมไปเกิดเป็นเปรตดีกว่านะ ถ้าจะให้เลือก หมากับเปรตนี่โยมเลือกเปรตนะ <laughs> ขึ้นมาเร็วกว่า นะ นรกนี่นรก ทั้งหมดเนี่ยประกอบด้วยขันธ์ห้าทั้งสิ้น นะ ดังนั้น ทุกภพ นะตั้งแต่นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา มีขันธ์ห้าคือมีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เรียกขันธ์ห้าธรรมชาติห้าอย่าง ธรรมชาติทั้งห้าอย่างเนี่ยรวมเรียกด้วยคำเดียวว่าสังคตธรรม หรือสังคตลักษณะ คือนี้ <coughs> ธรรมชาติทั้งห้านี้มีคุณสมบัติ3อย่างนี้ เกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นะ ไอ้ที่โลกเรากาแล็กซี่เราเนี่ยที่เราเห็นกาแล็กซี่ดวงดาวเยอะแยะมากมายเนี่ยโยม มันเป็นแค่ มหาภูตธาตุสี่แค่มนุษย์ในชมพูทวีป แค่นี้เอง นะ เนี่ยพวกเนี้ย นะ ดังนั้นวิทยาศาสตร์เนี่ยมันวนอยู่แค่นี้โยมวนอยู่แค่มหาภูตธาตุสี่ ในส่วนที่เราสัมผัสได้ด้วยอายตนะห้า วิทยาศาสตร์มองไม่เห็นเทวดา มองไม่เห็นนรก เพราะไม่ได้ศึกษาเรื่องจิต นะ แต่พอศึกษาเรื่องจิตปุ๊บทะลุทุกภพเลย